อ้าวไป
ไป
เข้าแล้ว
พนมมันตัวห้องจะเคยพนม
ก็ไปด้วยนี่กูไปด้วยนี่
ชื่อนี่อันนี้อ้วน
เนี่ยเขาเรียกปราสาทอะไร ฮะ
นี่เขาเรียกว่าสระกำแพงใหญ่
ฮะ
วัดตากำแพงใหญ่
วัดสระกำแพงใหญ่
ปราสาทกำแพงใหญ่
ใช่แล้ว
โอ้เดี๋ยวกูรอกูด้วย
ตรงนี้ไปไหน
เฮ้ยแล้วสงสัยว่าทำไมเราถึงเข้าได้เขาคนเดียวสี่คนนี้นะ
มาสี่คนไหมเห็นได้สามคนนั่นเนี่ย
โอ้โห
อันนี้วังรอบนอก เขาเรียกว่ารอบนอกเราเรียกว่าเองนะ
ตรงนี้มีภาษาของด้วยครับเชิญ
ไหนไหน
นี่
อุ้ยอุ้ย
เจียม
มันสะท้อนแสง
บังละ ไทยก็ไทยข้างล่างนี่
ไทยก่อน
เราอ่านไม่ออกเลย เปะประเปรปรุ
ครับ
ไปต่อ
นู้น
แสงเยอะว่ะ
ที่เป็นภาษานะครับ
วันนี้ใจกลางใช่ไหม
ใจกลางใจกลาง ดู โอ้นี่สงสัยภาษานี่จังเลย
พม่ามาโจมตี
ใช่เลย
เอาอ๋ออันนี้ของพม่าไหม ของเขมร
ของเขมรหรือของใคร
ของเขมร ไทยมาโจมตีของเขมร
อ๋อไทยรุกรานเขาว่างั้นนะ
ใช่เราก็เลยได้มา
ไทย
ได้อยู่ไทย
ไทยนี่ใส่เสียจังวะ
อยู่เขมรแล้ว
ไทยตอนใต้ของจีน
แต่เราเสือกเว่าเขมรได้
แม่แล้ว ซอยตันครับซอยตันเอา เขาเข้าทางตันนี้
ไหนตันนะ
ตัน
อ้าว
จะปูนมาโปะอาจจะมีทางตัน
สงสัยเรา
มันจะปูนโปะ
คนปัจจุบันสงสัยจะปิดเองนะ ไป
เราไปดูที่อื่นกัน
เป็นไงการโนพนนอันนี้เราเนาะ
ไป เข้ากล้องด้วย ไปตามมาไม่รู้อะไรเลย มาก่อน
โจโม ผมยังงงทำไมไม่มีใครเข้ามา
เขาไม่เข้ามาเราไปฝั่งนี้ก่อนนะ
เดินมาอ้อมมานี่อ้อมมานี่ก่อน
ช่างกล้องอะไรเดินนำหน้า
ช่างกล้อง
ใช้ไม่ได้หรอก เขาไม่อนุญาตให้เราเข้ามา เฮ้ยโดนจับไม่รู้เรื่อง ขอเบอร์สาวก็ไม่มีใครกล้า เหมือนมันจะไม่ให้นะ
มันมีแฟนทุกคนเลย
หน้าตาคนไปขอหน้าตาไม่ค่อยดี
นี่ครับ ไอ้พวกคนมือบอลตายไปเป็นเปรตนะที่เขียนไว้อย่างนี้นะ
มาลายขับฟ้า
เขียนไว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไหนมันเขียนว่าอะไร มาเลยครับฟ้า
เดี๋ยวมันจะ
มันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
นี่มันยันหรือเปล่าครับ ยันหรือเปล่า
ยันพี่เนนไม่รู้นะ
ยัน
ตัน มันถือไปไหนเนี่ยมันถ่ายคนใหญ่อยู่ถ่ายคนตาย เขามาทำอะไรกันเนี่ยมันทำอะไร
ทำไม
โอ้ อนาจาร
ดาวน์เคเตียน
สงสัยเราจะเขาไม่ให้เข้าเราจะเข้ามา เลยนี่มาดูศิลาเฮ้ย มาดูศิลามันนี่
ไหน
ตั้งปี58
ไหนศิลา
ศิลานั่นข้างในเข้าไปดิ โอ้คนถือกล้องเนี่ยต้องบอกเลย
ไหนศิลาแบบไหน
ศิลามณีอ่ะช่อง7อ่ะจบไปแล้ว
เนี่ย หน้าตาอย่างงี้
ตอนนั้นเขาตามหามันอยู่จากกำแพงใหญ่นี่ อยู่คนเดียวระวัง มาไปมันคือมัน
กำลังอินกับการเป็น ตากล้อง
โอ้ถ่ายรูปกับกล้องอยู่ในรถอีกคันอีกอันหนึ่งตัว รถ กล้องอยู่ในรถอีกอันหนึ่ง กล้อง ถ่ายรูป เดี๋ยวมาแล้ว เมื่อวิดีโอตัวนี้เอง ไม่ได้ดิ ถ่ายมาถ่ายมา มันรู้เนี่ย
ให้หน่อยนะ
โอ้มันเรื่องมีไกลไงเนี่ย เวลาเปิดดูแล้ว ถ่ายซอยตันมันเลย
อะไร
ไหน
ไหนไปชักห้องก่อน
เดี๋ยว
กูไปตรงนี้มาอีก
เขาก็ไม่เขาก็เดิน
ได้นั่งเลย เฮ้ยลบหลู่เขาไม่ได้ไปนั่ง
ไม่ได้นั่ง
ให้พวกเขากล้องดูสิ
ถ้าจะไม่นั่ง
ถ่ายรูปดูรูป อะไร
ไม่ได้ถ่ายเขาอัดวิดีโอได้นี่
ให้เขาสะเดาะเคราะห์ก่อน นะใส่เหรียญนะ ไม่มีเหรียญนะ
ก็เรียน
มีตังค์กินขนมป่ะ มีตังค์กินขนมป่ะกูถามจริงๆ
ไม่มีอ่ะ
อะไรวะ
ยอมเลยบาท2 บาทยาวเหรอเฮ้ยเอาไว้ เฮ้ย
โอ้โห ยอม มวยไทยละ
เดี๋ยว มันมืออาชีพอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
มืออาชีพไทย
ไทยเลย
นี่เป็นรอยพระบาทนะ
มึงก็ถือกล้องให้โดนคน
มันบันเชิง
เอาก็คนก็เดินไปก่อนนี่
อ้าวแล้วมึงจะเดินก่อนเขา
เห็นแต่เฮียเดินตามหลังกู
กูเดินไม่ทัน
ห้องมันคุมนี่คือห้องนอนไปก่อน
นะมันดูดาว ดูดาว เดี๋ยวนี้ตัดคลิปอันนี้ได้เนาะ แต่คนมาปีนะคนนอนราแล้ว
จากกล้องที่เลิก
นี่เป็นคุกสมัยโบราณ
คุกอะไรจะสวยอย่าง
เห็นไหมก็เป็นห้องมืดอ่ะไม่ให้คนเห็นอ่ะ
เดี๋ยวในป้า
เออฝ้าเหรอ
หลังคาเขา
ไม่มันถล่มมันถล่มมันถล่ม
อยู่ในห้องนั้นไง
ฝ้าเหรอ ฝ้าอะไรยะ
ห้องบรรทม มันทม โอ้นู่นแต่ห้องบรรทมกี่
มันมีกระชัย
ไป
สงสัยจะเป็นที่ล้างเท้า ถือกล้องเดินคว่ำหน้า
สงสัยจะมาทุ่มอะไรนี่ไม่จ้าเนาะ
เออแม่นบอก
ว่าแม่น
เออไอ้ชาเฮ้ยไอ้ชา ไหนมีตังค์เปล่า
ดูง่ายอย่างนี้เหมือนที่ว่า
โอ้ไม่มีอะ
50 ตังค์ ยังไง มึงยานิสัยพอแล้วเอาแค่นั้นก็พอแล้ว ยา
โอ้โห ลงเฉยๆก็ว่าเอาเลย
วันนี้เราจะพาไปดูห้องสุดท้ายกันนะ
ห้องนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
ห้องปัสสาวะ
ห้องเราไปแล้วเดี๋ยวเปิดดูไปดูเรื่องเลย
ความหน้ากล้องลง จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย นางวันทม ไหน มันทมจริง
โอ้โหผมเจอรังแตนเลย
ไหน
ใช่ เตรียมเลย
สลา
แตนบ้าแตนโบ
แตนนี่ เห็นไหมข้างๆนั่นอะไรล่ะนี่หาย
ไหน ไอ้ยา
เรียกไปนี่เดี๋ยวเจอ
มันสลาวะ
มึงก็ถอยดิ
ถอยเลย เฮ้ยแกมันไข่เข้าวะ
เออโอ้โห โคตรโง่เลย ว่ามาดูรูอะไรมึง ไหน กินป่ะกูเอาให้กิน
เฮ้ยเกมมันขายข้างในอ่ะ
มาดิถือให้มั่งไปเข้ากล้องมั่ง เออลาย รู้ป่ะนี่ลายอะไร
ไปไปไปกลับ ไปดูปลาดู
กัน
พอสั้นสต็อปสั้น นี่ถ่ายแต่เฮ้ยนี่ถ่ายเลยแต่เฮ้ย
โอ้อายหมดแดงได้
ดูว้าวเราไปดู
เราอย่ากล่องมองและไทยอ่ะความอะไรไทยจะไม่ถึง
หมดเลยไทย
นิดเนาะ
มือไทยอันนู้นมือเก็บ มือไทยอ่ะ
กูยืนนั่นเนี่ย
อันนี้
อัดวิดีโอสต็อปนะ
มึงเอามือไปปิดหน้ากล้องมาตามทีละคน
เฮ้ย ป้า อ้าวถ่ายหน่อย อ้าวเดี๋ยวผมพาไปดูนู่นตรงนู้นดิ
ตรงไหนอีกหมดแล้วดู
ตรงไหน ยังไม่ถ่าย
ผมยังไม่ถ่าย ไอ้เก่งมันถ่ายแล้วแต่ผมยังไม่ถ่าย
ดูก่อนครับตรงนี้ นี่
เออมึงเดินดูกล้องมันไม่ได้ดูเลย
เอาครับ
เดินไปพอตึง
โอ้โห
แอนกิ๊กก็เหมือนจะพันเนี่ยเหมือนกับจะเล่นกับเรานะ แต่พอไปมาแล้ว เป็นเด็ก ไรเดียงสา
นี่คือพวกนักท่องเที่ยวมาจากต่างถิ่นต่างแดนครับ
อ้าวไอ้นี่เป็นเจ๊ป่ะ โอ้ มาน่ะซอยตันน่ะ ตันเลย ไปดูซอยตันหน่อย ภาษาคอมอีกข้างหนึ่ง ภาษาคอมมาแล้วออกเลยวันนี้เลยนะ
คุณนี่
แอนเจพาท่านคุยกับแอนด้วยเลย
นี่เราก็จะออกจากเดินทางที่จะไปดูที่ใหม่อีกนะครับ
โอ้ยเดินทาง
ออกจากปราสาท
ไม่รู้เดินไปตากล้องมันเดินไปไหนก็ไม่รู้ไอ้คนเด็ก
ออกมา ฮะ
เดินคนละฝั่งนะพี่อุ้ยนั่นเด็ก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 
จะถ่ายทำไม
ก็เด็กไง ไป
แต่จะถ่ายไปกันไปเรื่อยๆครับ
นี่ถ่ายดูจันอันนี้อะไรอันนี้กระท่อมต่อไม้ ดูที่มีสายหรือเปล่า เฮ้ยนี่ นี่เอ็นไทยรู้ อะไรเอ๊ะ
มีวัตถุเก่า
โดนไอ้มอม ผม ไอ้เขา สับจ้า เจ๊ท้องมั้ง
นี่คือวัตถุเก่าโบราณที่เก็บไว้กลัวหายนะครับ
ไอ้นี่ดิเอ้ย ถ่ายมุมห้องจะเดินถ่ายมุมห้องถ่ายนักท่องเที่ยวถ่ายนักท่องเที่ยวนะครับ ดูไหมโอ้
นี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปเมื่อกี้นะ
ยังไงพระท้องใหญ่
นี่คือพระสังกระจาย
ไม่หนีไปถ่ายเด็กอีก
นี่ครับ นี่คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมนะฮะ
นะครับเลย
นี่คือกำไลไข่โกนะฮะ นี่ครับ
รับไปนะ
ครับ นี่ครับไอ้รุดครับ ตายไปจะเป็นอย่างนี้ไอ้รุด
ออกเนาะ ไม่ใช่ไทย บริกรรม
นี่คือบริเวณหน้าวัด ทางเข้าอุโบสถ